ไฟหน้าด้านขวาเราจะเปลี่ยนด้วยการ ถอด กันชนหน้านะครับ ต่อไปก็ใส่หลอดข้างขวานะครับ
เสร็จแล้วก็ทดสอบเปิดไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูง โอเคครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เราจะทำการติดตั้งหลอดไฟหน้า Civic FD Minor Change คันนี้นะครับ เป็นไฟหน้ารมดำนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น SB4 นะครับ วิธีการใส่ก็เราจะใส่ที่ 4 นาฬิกานะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปทางด้านขวา มันก็จะเข้าล็อกแบบนี้นะครับ
อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ อันนี้เป็นไฟสูง อันนี้โคมเดิมของเราเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้เราได้ทำการถอด หลอดโปรเจคเตอร์ซีนอนออก เราจะใส่หลอดธรรมดา โคมเดิมนี่มันเหลืองมากเลยนะครับ ส่วนโคมนี้เราก็ไม่ใช้แล้ว มันเหลืองมาก ได้โคมใหม่มา ใส่กิ๊ก
โคมไฟหน้ารุ่น Minor Change ก็จะเป็นสีรมดำนะครับ ของแท้ Honda นะครับ เบิกศูนย์ เรามาเริ่มทำการใส่หลอดไฟหน้ากันเลยครับ ใส่ด้านซ้ายก่อนนะครับ เราจะถอดหม้อพักน้ำออกก่อน เปิดฝาแล้วก็ เราจะดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะหลุดออกจาก ฐานของมันโดยง่ายดาย แล้วเราก็หาที่วางเก็บไว้ก่อน ตอนนี้เราก็มองเห็นปลั๊กไฟสีขาวแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใส่หลอดเข้าไปตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราใส่หลอดเข้าไปเลยนะครับ เอามือล้วงเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบหลอดเข้าไป หลอดจะอยู่ประมาณ4 นาฬิกานะครับ นี่ประมาณ4 นาฬิกา เสร็จแล้วเราก็หมุนมาทางขวาเลย มันก็จะเข้าล็อก ต่อไปก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปเลยครับ ปลั๊กไฟก็เสียบจากด้านล่างขึ้นมาเลย
ไฟหน้าด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านซ้ายจะใส่ง่ายเพราะว่าถอดหม้อพักน้ำแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปได้เลย
ส่วนด้านขวานะครับ มันจะอยู่ลึกมาก ตรงนี้เลยนะครับ นี่ที่มองเห็นขาวๆมือเราล้วงไม่ได้นะครับ เราจะต้องไปเปิด
ส่วนไฟหน้าด้านขวาเราจะเปลี่ยนด้วยการ ถอดกันชนหน้านะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ถอดน็อตออกมาก่อน
ใช้มือล้วงเข้าไปตรงนี้นะครับ ล้วงเข้าไปด้านข้าง ถอด กันชนหน้าออกนิดนึง ก็จะแง้มออกมาได้แบบนี้นะครับ
ส่วนพลาสติกซับในซุ้มล้อหรือว่ากันฝุ่นเราก็จะแง้มๆลงมาแบบนี้นะครับ
เราจะแง้มลงมา แต่ว่ามันยังไม่ได้นะครับ เราต้อง หมุนล้อไปฝั่งด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ กันจุดนะ กันโคนตรงนี้แล้วก็ดึงลงมาเลย นี่มันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลย เราก็ใช้มือล้วงเข้าไปนะครับ ต่อไปก็ใส่หลอดข้างขวานะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเลย ตรง4 นาฬิกามันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบหม้อพักน้ำกลับเข้าไปเลยนะครับ ใส่สายนี้ก่อนนะครับ เขาจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เขี้ยวตรงนี้มันจะมีที่รับอยู่ข้างล่างอยู่ แล้วก็เสียบลงไปเลย
เสร็จแล้วเรามาทดสอบการใช้ไฟเลยนะครับ เริ่มต้นจากการเปิดไฟหรี่ไฟต่ำนี่ก็เป็นไฟสูงนะครับ ด้านขวา ไฟต่ำติดไฟหรี่ติดนะครับ โอ้เปลี่ยนโคมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมใสกิ๊กเลยครับ ว้าว ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ